สวัสดีครับ พบกันในรายการ Gift Show เปิดบ้านกิฟฟรีนครับ กับผมการุณชังประยูนครับ และในตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมยังอยู่ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาครับ กับงานยิ่งใหญ่แห่งปีของเราชาว Giffarine ครับ งาน Champ of the Champ ครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาชมบูธผลิตภัณฑ์กันต่อครับ ซึ่งบูธผลิตภัณฑ์ของเรายังมีอีกเยอะแยะมากทีเดียวครับ ให้คุณผู้ชมได้เจาะลึกถึงรายละเอียด และก็ความมหัศจรรย์ในผลิตภัณฑ์ของเราครับ และก็ในตอนนี้ครับ ผมอยู่ที่บูธของไฟโตสเตอรอลแคปซูลครับ เรามาเริ่มเจาะลึกความมหัศจรรย์กันเลยครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีชื่อว่าไฟโตสเตอรอลนะคะ มีหน้าที่ในการช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายค่ะ แล้วก็ช่วย ลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดในกระแสเลือดได้ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้พัฒนาขึ้นมา จาก พืชพันธุ์ธรรมชาติค่ะ พวก ธัญพืช ถั่วเหลือง หรือว่าพวกรำข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้จะออกแบบมาอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะคะ ก็คือให้ ในหนึ่งแคปซูลเนี่ยมันจะมีไฟโตสเตอรอล 650 มิลลิกรัมนะคะ ก็แนะนำให้ทานพร้อมกับอาหารนะคะ ครั้งละ 1 เม็ดวันละ 2 ครั้ง เป็นอาหารกลางวันหรือว่าอาหารเย็นก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ รับประทานอาหารก็ไม่ต้องกินนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยไปบล็อกการดูดซึมของคอเลสเตอรอลที่เรารับประทานเข้าไปอะค่ะค่ะ คนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะคอเลสเตอรอลในเลือดสูงค่ะ ก็ได้แก่คนที่ชอบทานอาหารที่มี ไขมันสูง ได้แก่ อาหารพวกเครื่องในสัตว์ หรือว่า ของทอด หรือว่าพวกที่มีกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนี้ก็คือแนะนำกับสำหรับคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ ก็อย่างเช่นคนที่มีภาวะเครียด มีการสูบบุหรี่หรือว่ารับประทาน มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แนะนำเลยก็คือสำหรับคนที่ขาดการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนที่มี คนในครอบครัวเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจอะค่ะ ก็จะมีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้ได้ค่ะ แนวทางในการป้องกันโรคนี้นะคะ ก็คือ จะมีอยู่ 3 อค่ะ อย่างที่คุณหมอเคยบอกไปก็คือ อันดับ 1 อแรกก็คือการควบคุมอาหารค่ะ อันดับ 2 อ2ก็คือการออกกำลังกาย ก็ต้องควบคู่ไปกับการควบคุมอาหาร อันดับ 3 คือการอารมณ์ค่ะ ก็คือถ้าเราไม่มีความเครียดนะคะ ร่างกายเราก็จะ ถ้าเรามีความเครียดเนี้ย ร่างกายเราจะผลิตสารที่ไม่ดี ซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ ถ้าเราควบคุม 3 อ อาหารออกกำลังกายและอารมณ์ได้เนี่ยนะคะ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีค่ะ นอกจากนี้การรับประทานอาหารเสริมเป็นการป้องกันวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมก็ได้ทราบในคุณสมบัติของไฟโตสเตอรอลแคปซูลจากผู้เชี่ยวชาญกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไฟโตสเตอรอลแคปซูลกันบ้างดีกว่าครับ
ก็ที่ดูมาก็หลายอย่างนะครับ แต่ว่าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้พิเศษครับตัว ฟีโตสเตอรอลแคปซูลนี้ครับผมก็อยากให้น้องๆวัยรุ่นนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ทานอาหารครบ5หมู่นะครับ แล้วก็จะมีพวกอาหารเสริมช่วยในการบำรุงรักษาร่างกายให้เราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ก็ที่จริงแล้วสนใจหลายตัวนะคะ แต่ที่ประทับใจนี่ก็คือไฟโตสเตอรอลนะคะ ก็คือว่าตัวเองนะทานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้คุณหมอบอกว่า ตัวเล็กๆนะ แต่มีไขมันในเลือดสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการดูแลสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ อย่างไฟโตสเตอรอลออกมาเนี่ยดิฉันก็อยากจะทานต่อเนื่อง แล้วก็บอกสมาชิก เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ อาหารการกินนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ บอกว่าสุขภาพสำคัญไหมเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าไขมันในเลือดเนี่ยคนไทยเป็นกันเยอะ เพราะว่าทานอาหารฟาสต์ฟู้ดก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอาหารทานเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เด่น ๆ ที่ดิฉันประทับใจแล้วก็ชอบมากเลยคือไฟโตสเตอรอลค่ะ